Hello，大家好，欢迎大家来到跟杨老师学中文频道，我是杨丽群。สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ เหล่าซือทำบทเรียนเพื่อสอนภาษาจีนสำหรับผู้ที่เริ่มเรียนจีนในระดับต้นและระดับกลางนะคะ โดยบทเรียนสำหรับผู้เรียนในระดับต้นจะลงทุกๆวันเสาร์ และสำหรับระดับกลางพบกันทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เราจะมีบทเรียนเสริมแล้วก็พอดแคสต์บทเรียนและเรื่องเล่าจีนๆของเก่ามาทยอยลงใน YouTube ให้ด้วยค่ะ อย่างที่คุณผู้ฟังที่ติดตามช่องนี้ได้รับชมรับฟังไปบ้างแล้วเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาไงคะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีบทเรียนพิเศษอื่นๆที่เราซื้อจะผลิตเพิ่มเติมตามมาเรื่อยๆ ตามแต่เวลาจะอำนวยค่ะ ถ้าสนใจเรียนจีนนะคะ วงเล็บฟรีกับหยางเหล่าซือ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดบทเรียนจีนคุณภาพ ที่เราซื้อใส่ใจทำเพื่อทุกท่านทุกตอนเลยค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นบทเรียนระดับกลางค่ะ และเป็นสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรักด้วยนะคะเราซื้อจึงขอจัดคำศัพท์ที่เกี่ยวเนื่องกับความรักมานำเสนอตลอดทั้ง 4 สัปดาห์ของเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยค่ะ ทุกคนทราบไหมคะว่า ความรักในภาษาจีนยังแบ่งประเภทว่าเป็นความรักของคนในครอบครัว รักเพื่อน รักสามีภรรยาหรือแฟน คนจีนเขาใช้คำเรียกความรักในแบบต่างๆเหล่านี้คนละคำกันเลยค่ะ เรียกว่าถ้าพูดถึงคำนี้คำนั้น จะรู้เลยว่าเป็นความรักระหว่างพ่อแม่ลูกหรือว่าเพื่อนหรือว่าแฟน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคำเหล่านั้นคืออะไรบ้าง คำศัพท์ของเราวันนี้ค่ะ คือคำนี้นะคะคำว่าฉิง พินอิน เขียนว่า QING วรรณยุกต์เสียงที่2ไว้บนตัว I นะคะ ออกเสียงแบบนี้ค่ะ ชีอิง ชิง ชิง ฉิง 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 คำนี้นะคะมีหลายความหมายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันหมายถึงอะไรได้บ้างนะคะคำว่าฉิงนี้จะหมายถึงฉิงชี่ฉิงชี่ที่แปลว่าอารมณ์นะคะ หรือว่าการฉิงหมายถึงความรู้สึก หรือว่าอ้ายฉิงคือความรัก หรือว่าฉิงขว้างแปลว่าสถานการณ์ และฉิงหลี่เหตุผลค่ะ ยังมีความหมายของฉิงอีกเยอะแยะเลยนะคะ เราซื้อนำมาแค่5ความหมายก่อนนะคะ ในที่นี้ แต่วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้คำว่าฉิงในฐานะอ้ายฉิงอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์เพิ่มเติมที่มีคำว่าฉิง ในความหมายว่ารักนะคะ ศัพท์คำแรกของเราค่ะ คือคำนี้นะคะ อ่านว่าชินฉิง ชินฉิง หมายถึงความรักของคนในครอบครัวค่ะ จะกล่าวถึงความรักระหว่างคุณพ่อคุณแม่คุณลูก หรือว่า จะเป็นพี่น้องหรือว่าปู่ย่าตายายนะคะ คือเรียกว่าเป็นความรักของคนในครอบครัวที่มีสายเลือดเดียวกันนะคะ จะเรียกว่าชินฉิง ชินฉิง ความรักในครอบครัวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ亲情不论何时，不论何地，她都将永久陪同着你。ดูความหมายของประโยคนี้กันนะคะ ชินฉิง ก็คือความรักของคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ ปูรุ่นเหอสือไม่ว่าเวลาใด ปูรุ่นเหอตี้หรือว่าสถานที่ไหน ทาในที่นี้ก็คือแทนคำว่าชินฉิงนั่นเองนะคะ ความรักของคนในครอบครัวนั้นโตเจียงหยงจิ๋วคำว่าหยงจิ๋วหมายถึงตลอดกาลค่ะเพถงก็คือเคียงข้างนะคะ เจหนี่ก็คือเคียงข้างเธอนั่นเอง หรือว่าเคียงข้างคุณนะคะ她都将永久陪同着你ก็คือความรักของคนในครอบครัวเนี่ยจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปค่ะ ประโยคนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ亲情不论何时不论何地，她都将永久陪同着你。ไม่ว่าเมื่อไหร่ ไม่ว่าที่ไหน ความรักจากครอบครัวจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ เห็นด้วยไหมคะทุกคน สำหรับเหล่าซือนะคะ เหล่าซือเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เหล่าซือให้ความสำคัญกับชินฉิงเหนือสิ่งอื่นใดเลยค่ะ เราไปดูคำที่สองกันค่ะ คำว่าโหย่ฉิง โหย่ฉิง หมายถึงมิตรภาพค่ะ เป็นความรักระหว่างเพื่อนนะคะ โหย่ก็มาจากคำว่าเผิงโหย่นั่นเองนะคะ โหย่ฉิงก็คือความรักระหว่างเพื่อนนะคะ หรือว่ามิตรภาพค่ะ จะมีคำหนึ่งเรียกว่าโหย่อี้ก็ได้นะคะ คำว่ามิตรภาพเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคของคำว่าโหย่ฉิง มิตรภาพกันค่ะ有一种友情比金还贵，比银还纯。ไม่ยากนะคะ ประโยคนี้สั้นๆง่ายๆ แต่มีความหมายลึกซึ้งมากเลยค่ะทุกคน ไปดูความหมายกันนะคะ เขาบอกว่า有一种友情มีมิตรภาพอยู่ประเภทหนึ่ง จงตัวนี้หมายถึงประเภทหรือว่าชนิดนั่นเองนะคะ有一种友情มิตรภาพประเภทหนึ่งที่比金还贵比银还纯คำว่า纯ตัวนี้หมายถึงบริสุทธิ์นะคะอินก็คือเงินใช่ไหมคะ比金还贵贵หมายถึงแพงค่ะ ลองแปลดูนะคะ有一种友情比金还贵比银还纯มีมิตรภาพอยู่แบบหนึ่งที่มีราคาแพงกว่าทองคำและบริสุทธิ์กว่าเงินค่ะ比金还贵แพงกว่าทองคำ比银还纯บริสุทธิ์กว่าเงิน ทุกคนได้สัมผัสกับมิตรภาพประเภทนี้หรือเปล่าคะ เราซื้อสัมผัสมาแล้วค่ะ นับว่าเราซื้อเป็นคนที่โชคดีมากๆค่ะ มีมิตรภาพดีๆมากมายเลยค่ะ ผ่านมาแล้ว2ความรักนะคะ คือความรักของครอบครัวก็คือชินฉิง ความรักระหว่างเพื่อนก็คือโหยวฉิง ไปดูอีกคำหนึ่งค่ะ อันนี้ล่ะค่ะเป็นความรักที่พวกเราพูดถึงนะคะ เวลาไปดูหมอก็ต้องดูเรื่องของความรักใช่ไหมคะ คำนี้คือคำว่าอ้ายฉิงค่ะ อ้ายฉิงก็คือหมายถึงความรักเลยนะคะ ก็คือความรักระหว่างเพศตรงข้ามหรือว่าเป็นเพศเดียวกัน แต่ว่าเป็นความรักแบบรักใคร่รักแบบเพื่อจะอยู่ร่วมกันนะคะ เป็นคู่ครองกันอะไรแบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่าอ้ายฉิง อ้ายฉิงก็คือความรักค่ะ ไปดูตัวอย่างประโยคของคำนี้กันนะคะ你觉得工作与爱情哪个更重要？คิดว่ายังไงคะทุกคน你觉得工作与爱情งานกับความรักนะคะ哪个更重要อะไรสำคัญกว่ากันคะ หลายคนต้องเลือกความรักแน่ๆเลยจริงไหมคะ ถ้าเป็นเหล่าซือเหล่าซือขอเลือกกงจั่วค่ะ เพราะเหล่าซือเป็นคนบ้างานนะคะ เวลาทำงานขึ้นมานี่มีความสุขมากๆเลยค่ะ มากกว่าความรักใดๆเลยนะคะ对我来说工作更重要สำหรับเราซือนะคะ งานสำคัญกว่าค่ะ และคุณผู้ฟังล่ะคะ คิดว่างานกับความรักอะไรสำคัญกว่ากันคะ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกเราซื้อด้วยนะคะ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ เราได้รู้จักกับความรักทั้ง3ประเภทไปแล้วนะคะ คำว่าชินฉิงก็คือความรักระหว่างคนในครอบครัว โหยวฉิงก็คือความรักระหว่างเพื่อนหรือว่ามิตรภาพ หรือว่าอ้ายฉิงนะคะ ก็คือความรักใคร่ค่ะ ตอนนี้เราไปดูอีกคำหนึ่งนะคะ ที่มีคำว่าฉิงเหมือนกันค่ะ คำนี้นะคะ คือคำว่าฉิงซู ฉิงซู ซูแปลว่าหนังสือใช่ไหมคะ ฉิงซู หนังสืออะไรที่เกี่ยวกับความรักนะ ลองเดาความหมายดูค่ะ ฉิงซูก็คือจดหมายรักนั่นเอง เคยได้ยินกันไหมคะ จดหมายรักหน้าตาเป็นยังไง เด็กสมัยนี้ไม่นึกภาพไม่ค่อยออกแล้วนะคะ ถ้าเป็นคนสมัยก่อนเนี่ย เขาจะบอกรักกันเนี่ย เขามีการเขียนจดหมายจีบกัน หรือว่าเขียนจดหมายถึงกัน หรือว่าเขียนจดหมายไปบอกรักกันอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ现在的年轻人不用用情书来表白爱情，直接跟对方说我爱你，我们在一起吧。เห็นด้วยไหมคะทุกคน เราไปดูความหมายประโยคนี้กันค่ะ เขาบอกว่า现在的年轻人ก็คือ年轻人ตัวนี้หมายถึงหนุ่มสาวนะคะ หนุ่มสาวในยุคปัจจุบันนี้现在的年轻人不用用情书来表白爱情คำว่าเปี่ยวไปก็คือหมายถึงสารภาพนะคะ เปี่ยวไปอ้ายฉิงก็คือสารภาพรักค่ะ เขาบอกว่าหนุ่มสาวในยุคนี้ไม่ต้องใช้จดหมายรักในการบอกรักหรือว่าสารภาพรักนั่นเองค่ะ直接跟对方说สามารถบอกกับฝั่งตรงข้ามตรงๆเลยนะคะ直接ก็คือโดยตรง对方ก็คือฝ่ายตรงข้าม พูดอะไรเหรอคะ ก็คือพูดบอกว่า我爱你我们在一起吧ฉันรักเธอ ฉันรักคุณ เราอยู่ด้วยกันนะ เราเป็นแฟนกันนะ อะไรแบบนี้ค่ะ คือพูดกันตรงๆเลย ไม่ต้องพึ่งฉิงซูอีกต่อไปนะคะ มันชักช้าเสียเวลาจริงไหมคะ ยุคดิจิทัลแบบนี้นะคะ ต้องทำอะไรรวดเร็วฉับไวค่ะ แต่เราซื้อว่าถ้าอะไรช้าๆ บางทีก็ยั่งยืนนานกว่านะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราซื้ออ่านประโยคนี้ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ พร้อมความหมายเต็มๆค่ะ现在的年轻人不用用情书来表白爱情，直接跟对方说“我爱你，我们在一起吧。”หนุ่มสาวสมัยนี้ไม่จำเป็นต้องใช้จดหมายรักบอกรัก แต่บอกกันตรงๆเลยว่า รักนะ เป็นแฟนกันนะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะคำว่าฉิงที่เกี่ยวกับความรักที่เราซื้อจัดมาให้ในวันนี้ยังมีอีก2คำค่ะ คำต่อไปนะคะก็คือคำที่เห็นนี้ค่ะคำว่าฉิงเหรินฉิงเหรินหมายถึงคนรักค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคนะคะ ไปดูซิว่าถ้าเป็นวันวาเลนไทน์คนจีนจะเรียกว่าอะไรนะคะ ไปดูกันค่ะ
今年的情人节就快到了，你有没有打算跟你的密友表白？
情人节ก็คือวันวาเลนไทน์ค่ะ情人节คำว่าเจียตัวนี้มาจากคำว่าเจียรื่อก็คือวันเทศกาลต่างๆนั่นเองนะคะ情人节ก็คือเทศกาลของคู่รักหรือว่าคนรักนั่นเองค่ะ ก็คือวันวาเลนไทน์นะคะ情人节เขาบอกว่า今年的情人节就快到了วันวาเลนไทน์ปีนี้ใกล้จะถึงแล้ว你有没有打算跟你的密友密友ตัวนี้หมายถึงเพื่อนสนิทนะคะมี่แปลว่าแบบใกล้ชิดสนิทสนม แบบว่าสามารถเล่าสู่กันฟังเรื่องความลับต่างๆได้เลยนะคะ เขาบอกว่า你有没有打算跟你的密友表白เปียวไปคำนี้นะคะ เมื่อประโยคสักครู่นี้มีแล้วนะคะ เปียวไปก็คือสารภาพนะคะ ในที่นี้ก็คือสารภาพรักนั่นเองค่ะ แสดงว่า คนคนนี้เขาจะต้องแอบรักเพื่อนสนิทเขาอยู่นะคะ เพื่อนเขาก็เลยถามว่า เธอคิดจะบอกรักเพื่อนสนิทของเธอหรือยังในวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้ เดี๋ยวไปฟังประโยคนี้และคำแปลอีกครั้งหนึ่งค่ะ
今年的情人节就快到了，你有没有打算跟你的密友表白？
วันวาเลนไทน์ปีนี้ใกล้จะถึงแล้ว คุณมีแผนจะสารภาพรักกับเพื่อนรักของคุณไหม ไม่ทราบว่ามีคุณผู้ฟังหรือคุณผู้ชมท่านไหนไปแอบหลงรักเพื่อนสนิทกันบ้างหรือเปล่านะคะ มันช่างเป็นความรักที่ต้องเก็บเอาไว้ในใจใช่ไหมคะ บางทีถ้าพูดไปแล้วอาจจะเสียเพื่อนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคิดดูให้ดีนะคะ ระหว่างจะไปบอกรักเพื่อนหรือว่าจะแอบรักอยู่เงียบๆในใจคนเดียวไว้ก่อนนะคะ ถ้าเป็นเหล่าซือนะคะ เราต้องแน่ใจก่อนว่าเพื่อนเขาคิดยังไงกับเรานะคะ ไม่งั้นมันจะทำลายมิตรภาพค่ะ เหล่าซือให้ความสำคัญกับโหย่วฉิงมากๆนะคะ ไอ้ฉิงจริงๆแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงกันได้ง่ายนะคะ แต่โหย่วฉิงจะคงทนถาวรกว่าค่ะ แหมพร่ำมาซะนานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำสุดท้ายค่ะ คำสุดท้ายก็เป็นคำที่เกี่ยวกับความรักเหมือนกันนะคะ แต่คำนี้ค่อนข้างจะ แรงๆนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ คำนี้เลยค่ะ คำว่าอูฉิง อูฉิง คำว่าอูตัวนี้นะคะ หมายถึงไม่ ฉิงก็คือความรักใช่ไหมคะ อูฉิงก็คือ ไร้ซึ่งความรักหรือว่าโหดเหี้ยมอำมหิตหรือว่าใจร้ายอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่อูฉิงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของการใช้คำนี้ในประโยคกันค่ะ
你怎么对你的属下那么无情呢？
ประโยคนี้อาจจะเป็นคำพูดที่หลายๆคนอยากจะถามเหมือนกันนะคะ你怎么对你的属下那么无情呢？ทำไมเธอปฏิบัติต่อลูกน้องนะคะ สู่เซี่ยตัวนี้ก็คือผู้ใต้บังคับบัญชาหรือว่าลูกน้องของเธอนั่นเองนะคะ那么无情เนอะก็คือแบบใจร้ายกับลูกน้องขนาดนี้นะ
你怎么对你的属下那么无情呢？
ทำไมคุณถึงใจร้ายกับลูกน้องของคุณนัก จบแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทบทวนแล้วก็ฝึกอ่านพร้อมเหล่าซือกันนะคะ
亲情，亲情，亲情。
ความรักในครอบครัว
亲情不论何时，不论何地，她都将永久陪同着你。
ไม่ว่าเมื่อไหร่ ไม่ว่าที่ไหน ความรักจากครอบครัวจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ
友情，友情，友情。
มิตรภาพ
有一种友情比金还贵，比银还纯。
มีมิตรภาพอยู่แบบหนึ่งที่มีราคาแพงกว่าทองคำและบริสุทธิ์กว่าเงินค่ะ
爱情，爱情，爱情。
ความรัก
你觉得工作与爱情哪个更重要？
คุณคิดว่างานกับความรักอะไรสำคัญกว่ากัน
情书情书情书จดหมายรัก
现在的年轻人不用用情书来表白爱情，直接跟对方说“我爱你，我们在一起吧。”
หนุ่มสาวสมัยนี้ไม่จำเป็นต้องใช้จดหมายรักบอกรัก แต่บอกกันตรงๆเลยว่า รักนะ เป็นแฟนกันนะ
情人，情人，情人，
คนรัก今年的情人节就快到了，你有没有打算跟你的密友表白？วันวาเลนไทน์ปีนี้ใกล้จะถึงแล้ว คุณมีแผนจะสารภาพรักกับเพื่อนรักของคุณไหม
无情，无情，无情，
ใจร้าย你怎么对你的属下那么无情呢？ทำไมคุณถึงใจร้ายกับลูกน้องของคุณนัก จบแล้วค่ะสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ เราได้เรียนคำว่าฉิง ฉิง พินอินเขียนว่า QING เสียงที่2นะคะ ฉิงในที่นี้นะคะ เราพูดถึงเรื่องของฉิงในแง่ของความรักค่ะ เราได้เรียนรู้ว่าชินฉิงหมายถึงความรักของคนในครอบครัว โหย่ฉิงก็คือความรักระหว่างเพื่อน ส่วนอ้ายฉิงก็คือความรักใคร่ค่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ กลับมาพบกับคำที่เกี่ยวข้องกับความรักกันต่อค่ะ
好了，这就是今天的课了，别忘咱们口号啊！我学习，我聪明，我快乐，耶！ฉันเรียน ฉันฉลาด ฉันมีความสุข เย้ สโลแกนของช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ感谢大家关注，咱们下集再见。